Live stream live stream live stream live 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 โอเค ก็สวัสดีด้วยนะครับ พบกับผม golf1123 Channel ใน เกม Avatar Star นะฮะ ก็วันนี้ หลังจากครั้งที่แล้วนะ เปิดกล่องไบโอ พบกับความชิบหายวายวอด วันนี้ อยู่กับ SA นะฮะ น้องสา SA Assassin 010 นะฮะ สาขอเสียงหน่อย
ฮะ
<laughs> โอเค มาสาเปิดพร้อมกันเลย นะ โอเค เราจะมาเปิดกล่อง Assassin นะ ของรางวัลที่อยากได้
เปิด
พี่สาวอยากได้อะไรวะ
ไม่อยากได้เลยเลยเพราะกูเฟลแล้วกล่องหนึ่ง
เอาเหรอ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออ
ตอนนี้อยากได้ Dark Queen เอ้ย ไม่ Dark Queen มันหายไปแล้วนี่หว่า มันเอาออกแล้ว โอ้โห อะไรวะ ตอนนี้ sniper กระบอกนี้สีขาวนะ กระบอกนี้ที่เราอยากได้ แล้วก็ กระบอกไหนอะแรงๆ
เฮ้ยได้สไนด์อันหนึ่ง
24% เฮ้ย เขานำหน้าเราไปแล้วเราไม่ยอม
ได้มีด
โอ้โห จิ๊กซอว์
ก็ปืน
อึดโอ้
จบแล้วก็มีระเบิด
จิ๊กซอว์อีกแล้ว แบ่งดูไหมกูบ้างสา โอเค เปิดไปเปิดไป
นี่ แรงด้วยแรงว่ะแรงว่ะได้เรื่อง
โอ้ย โอ้โห
ใครทักมาเนี่ย
โอ้ย ปืนพกเอามาทำไมวะเนี่ย เออ ปืนพกอีกแล้ว โอ้ย เจ๋งเจ๋ง
ก๊อฟเอ๋ยถึงกับมีคนบอกว่า
โอ้ปืนพกอีกแล้วไอ้สา
ก๊อฟ
ฮะ
มีถึงกับคนบอกว่าแลกรหัสกับเราไหม
ไอ้สา กูได้แต่ปืนพก
ครับผม
ไอ้เหี้ย
ส่งหน้าหน้า
3 อัน โอ้โห ดูกูทำด้วยอะไร อยากจะได้สไนแต่ได้ปืนพก
เฮ้ ได้มีดใหม่เว้ย
โอ้ย ได้มีดใหม่
มิสไนก็ได้ใหม่
โอ้โห กูขอดิ้นแป๊บ
นี่สไนแรงด้วย ปืนพกหาแรง
สไนเจอสถิอีกค่ะโอ้ ปืนพกอีกแล้ว โอ้ย กูระปวดขมับ
มิสไนยิงทีหนึ่งนี่เลือดทุเลือดแบบยุบเลยเนี่ย
โอ้โห
500เอ้ย954
โอ้โห มันไม่ได้อ่ะ โอ้โห อะไรวะ
นี่กูยอมใช้แบบไม่บวกว่ะแต่แรง
รางวัล ฮะ รางวัลอะไรวะ เอาชิ้นส่วนระเบิด งง อ๋อฮะ กระเป๋าเต็ม โอเค ต่อไปนี้นะฮะ เราจะไม่วันได้นี่อีกแล้ว จัดเรียงดิเต็มไหม
กอล์ฟ สไนยีราฟ <laughs>
<laughs> โอ้โห ชิ้นส่วน
เป็น ยีราฟ
บอกเลยว่าชิ้นส่วนนี้ ทิ้ง แต่อันละ10 บาทเอา10 บาทก็เอาอะ ทิ้งเถอะไอ้เหี้ย10 บาท <laughs> โอเค ผมจะทำการทิ้ง ชิ้นส่วนนะเพื่อเดี๋ยวเก็บชิ้นส่วนที่ผมคิดว่าผมจะใช้อ่ะ ไว้อะ
โหก๊อฟ
ระเบิด โอ้ชิ้นส่วนระเบิดไม่ทำ
เรื่องมึงก็เยอะกูนะ
แต่ดวงกูไม่มีเลยอะสิ โห แล้วสไนเนี่ย
แต่ของไม่
Dark Queen Modify มันเอาออกไปแล้วอะอยากได้
ช้า
อ่ะฮะ เปิดต่อเหลือ9กล่องไอ้8กล่องสุดท้ายน่ะ เฮ้ย
กอฟ
เออได้แล้วได้แล้ว
แรกไอ้นี่
อุ้ยอุ้ย
แรกรหัส
ไอ้สักกระบอก อีกสักกระบอก เอาจิ๊กซอว์มาทำไมเนี่ย อีกสักกระบอก เออ นี่นี่นี่อย่างงี้ มันต้องอย่างงี้ เอาแรงๆสักกระบอกได้ไหม เหลือ4ดอกสุดท้าย แรงๆ สักกระบอกนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ เรา สา มีเขาเรียกไงวะ แบบมนต์ดำอะไรไหมแบบว่าเขาเรียกไงแบบต้องกดตรงไหน ต้องกดตรงดอเด็กดีไหม
อ๋อมี นี่เว้ยข้างขวาเลย
ซ้าย ขวา ขวาตรงดอเด็กใช่ไหม
หนึ่งที่หนึ่ง
ตรงดอเด็กใช่ไหมเอ้ย
เออ เออประมาณนั้น
โอ้โห ได้อะไรก็ไม่รู้ว่ะ กล่องสุดท้ายมาลุ้น เออ นั่นแหละครับ โอ้โหท่านผู้ชม
ก๊อฟตรงไหม กูหยอกมึงเล่น
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเนี่ยแม่งจะลากรหัสกับกูให้ได้เลยว่ะแต่กูไม่เอาหรอก
โอเค โอ้โห
เยอะเยอะก็จริง กูไม่เอา
มาโห กูได้ปืนพกมาบาน กระสไนเฮ้ย แต่แรงนะ ถามว่าแรงไหมโอ้โห
ก๊อฟเอ้ย ไปได้ยัง
สไน900ไอ้สไนสา กูได้สไนลายทหารว่ะ กับปืนพกลายทหาร มา บวกก่อนเลย
กูก็ได้อ่ะ
<laughs> ไม่ได้
เออ เท่เท่
มันต้องบวกแล้วล่ะ
เท่ ก๊อฟ
เดี๋ยว
กูเอาสไนไปกระบอกเดียวได้ไหม
แล้วโอ้โห ไม่พออีกเหรอ ห้าอัน
เนี่ยแม่งเอาแบบ
ห้าอันมัน 100
การเดียนมาอย่างเงี้ยแม่งของเทพจริงนะแต่กูไม่ชอบอ่ะ เนี่ย
เชื่อกูเหอะมันไม่ยอมไม่นั่นมึงหรอก
การเดียนน้องหนึ่ง
<laughs> เชื่อกู ไม่มีใครยอมแลกดีๆอย่างนั้นหรอก
เออใช่มันนี่ มันของมันเทพไง
มันน่าสงสัย เออ มันก็คงเอาตัวเทพๆมาล่ออ่ะ มาขอบวสไนก่อน
ทนายยีราฟอ่ะ
สไนยีราฟ เฮ้ยแรงนะเว้ย สไนยีราฟ กูเห็นคนเขาใช้อยู่
อ่าฮะ แรงมากด้วย
เออ จะบอกว่าเงินบวก ปืนหมดแล้ว โอ้โห ปืนพกกูจะไม่แยก จะไม่ยุ่งกับมันละ ไอสัตว์แยกส่วนรู้ไหมได้อะไร เหล็ก2อัน โอเคเอาสไนบอสออก
เลือกส่วนรอนะ
อีเขาเรียกว่าหัวร้อนเต็มพิกัดมีดก็ไม่ได้เลยสักอันอ่ะโอ้โห กูละอยากจะบ้าตาย
ใจเย็น
มีดก็ไม่ได้สักอันได้แต่สไนสองกระบอกเอ้ยก็ยังดีนะได้แบบเดียวกันด้วยสองกระบอก โอ้โหแต่ไอ้
สไนอะไรอ่ะ
พวกนี้ ฮะสไนลายทหารนะสามึงลองไปย้อนดูอ่ะชื่อรายชื่อกูน่าจะมีอยู่น่าจะพอมีอยู่
ไหนอ่ะก๊อฟ
ที่เปิดได้ของอ่ะสไนอ่ะ เนี่ยก๊อฟมันชื่อว่า
นี่
อะไรไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
แรงของกูอีกสไนอ่ะ
กูได้สไนแรง979อ่ะ
979กู 954
เออ <laughs> เอาใส่เหอะเร็ว
โหเดี๋ยว
<laughs> โอเค gameplay นะ หมดช่วงหัวร้อนแล้วเข้าสู่ gameplay อ๋อเนี่ยสไนยีราฟมีดใหม่โอ้โห
กด
อยากได้มีดใหม่ เนี่ยแล้วก็อยากได้ปืนที่มึงใช้อยู่อ่ะต้องไปซื้อละ
ติดเหรอจ๊ะ
Dark Queen Modify อ่ะอยากได้
ติดเหรอจ๊ะ เรากดพร้อมแล้ว
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะสักครู่ เดี๋ยวขอดูราคา
แล้วบอกให้ลุย
โอ้โห
ตลก
เนี่ยอุ้ยสาสไนของกูมันขายกัน20,000เว้ยโอ้เฮ้ยยังมีค่าน่าใช้
ไหนไปดูด้วย
โอ้โหแต่มันมีอยากอันนี้อยากได้อ่ะ Dark Queen Modify Edition เนี่ยแต่มันไม่มีแล้วอ่ะ ต้องไปซื้อ voucher จากผู้เล่นแล้วล่ะ50ต่อ2,100ตั้งกี่เต็มสัก 3-4 ชุดนะเนี่ยไว้รอเดี๋ยวหาคนรวยๆขาย 3-4 ชุดปะ บอกเลยว่าเต็มที่มาวันนี้คงของเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่มีอะไรเลย อยากได้
สไนยีราฟไม่มีขายครับ
เออใช่
งอ
สไนกูมัน
ยีราฟไม่มีขายนะครับ
บอกว่าไอ้นี่ไม่ได้นะ มันบอกว่าแก้ไม่ได้แก้ผูกติดไม่ได้
ขายไม่ได้
สาเติม100ทูไปซื้อแพ็กเอาไอ้ปืนนี่นี่ดิปืนแบบกูอะ
นะฮะ
Eagle of Freedom อะ แรงด้วยปืนมันดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฝากข้อความไปให้
โอเค
เดี๋ยวจบแมปนี้กัน
โอเค ลุยฮะ ไอ้นั่นมันอยากจะแลกรหัสก็ปล่อยมันไปฮะเราไม่สนใจ ลุย เดนแมทโอ้ยแบบนี้
มันลงทุนขนาดที่ว่าสไนอ่ะไม่28ของเทพด้วย
สา ชิบหายแล้ว
ฮะ
ชิดแล้ว ชิดซ้ายเลยมึง
ก๊อฟ
แทง ฮะ
แต่มันไม่มีการเดียนนะ
เออแต่เรามีการเดียนก็เหอะแต่แทงส่วนใหญ่เขาไม่วิ่งหาถังฮิวเลย
เฮ้ย assassin
โอ้โหทีมมึงดูทีมเราโอ้โห นะครับปืนใหม่โอ้โหแบบไร้เงา สายอย่ายืนยิงเฉยๆ โอ้โห เสียงอะไรแป๊บ โอ้โหจะตายจะตายเอื้อ ตาย โอ้โหโดนเด็กยิงตาย มันยิงกวนตีนอ่ะ โอ้โห ขอนัดเดียวแล้วกันจอดจอด <laughs> ขอนัดเดียวจอดจอด อุ้ยอุ้ย สาโอ้ยสาหัวธนูเต็มหัวเลยโอ้โหเอาไม่ใช่เนี่ยธนูเพื่อน
ฮะแป๊บนึงไม่ว่างตอบ
โอ้ย อู้อู้อู้โอ้โหไม่ทัน <laughs> กูยิงอีเนี่ยเดี๋ยวไม่ไหวละ อ่ะโกสไนยิง สาสไนใหม่มันลายเหมือนสไนนี่นะเว้ยพื้นฐานนะเว้ยแต่มันโซแต่มันมีลายอ่ะ พูดง่ายๆมันก็พื้นสไนพื้นฐานอันนึงเนี่ยแหละ เออ โอ้ยสาข้างล่างบานเลยว่ะ ระวังนะเว้ยข้างล่างเดี๋ยว
สองคิวผ่านไป
โอ้โหกูสู้กับแท้งเนี่ย กูกระโดดลงมาสู้กับแท้งเนี่ย ตายรัวๆเลยกู
โหตายเลยทั้งนั่ง
เออ เออเรียบร้อย หมดแล้วแทงการเดียนโอ้โห เฮ้ยการเดียนเราเป็นงานว่ะหิวให้ assassin เฮ้ย เราได้อยู่นะเว้ยแต่ถึงจะทิ้งหาไม่มากก็เหอะโอ้โห
ได้5 คิวแล้วเว้ย
โอ้โหยิงไม่ถูกยิงไม่ถูก
ออฟสู้
โอ้โห กูลงมามันลุมมาตุ๊บเนี่ย กูลงมาตุ๊บมันลุมมาตุ๊บกันข้างล่างเนี่ยโอเคเต็ดไปหนึ่ง โอ้โห โอ้โหมันมากัน3ตัวเลย โอ้โหแทง โอ้แทงอยู่เป็นหมู่อย่างนี้จะชนะยังไงวะเรา assassin หมดเลยน่ะ แทงเด็กตาย โอ้โห ไม่ไหวเว้ย โอ้แทงมันอยู่อย่างงี้กูไม่ไหวว่ะ ไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วไอ้เหี้ยลงไปก็ตาย
โอ้ยโดนแทงป่วนว่ะ
เออ ก็โดนกันทุกคนละสา ฝั่งหนูไม่ค่อยมี assassin ไม่ต้องค่อยอะไรเท่าไหร่ โอ้ย ข้างบนนี้มันแทงข้างบนนี้มันจะซ่า โอ้โหแล้วทีมเราดูดิมีแต่ Guardian โอ้โห Guardian แค่ใช้ งานฮิลก็หมดเวลาแล้ว
เอ็ดคิวก๊อฟ
โอ้โหตายว่ะ อุ้ยเออแต่ทีมเราก็ทำคิวได้เยอะนะ
12เอง
โอ้โหแม่ง ตึงเครียดเลยสถานการณ์
นี่ยังเลข16อ่ะ ต้องดักเลยอ่ะ
เอาไบโอ นักสร้างพิษมาเจอกับ assassin หน่อยไหม โอ้ยหายตัวหนีไม่ทันเว้ย เออสไนเราคุมบนแล้ว โหแหลกนะ เวลาคว้าซูม ไม่โดนเลยเว้ย โอ้โหมันยิงกันจนกูแหลกอะ โหปิง ปิงตรู โอ้ย ปิงนี่หาย โอ้ยมันหายตัวอยู่ เอาสลับ เล่นอย่างนั้นแหละ ดัก เฮ้ยเรามีโอกาสชนะเว้ย โอ้สไนทั้งรุ่นยังชนะ โอ้โห เดี๋ยวรอบหน้าเอาไบโอมาดีไหมเนี่ยโหแรกอย่างงี้ เอาไบโอมาก็
ได้ 17 เอ้ยได้17คิวเออ
โอ้ย โดนบา ได้10 คิวเอง เจ็ด
17
17หมันไส้การเดียนแม่งเต้น ให้แทงนี่ เอาค้าง โอ้ย เอาไปเล่นแทงดีกว่า สายเลย
เออ เอามาเดี๋ยวดึง
ไปหนึ่ง
เย้
โอเค
เวล16แล้ว
ไปเดี๋ยวรับ ของเรียบร้อย
เอาตัวนี้ไหม
ไปเล่นตัวไหนวะ โอเคไปเล่นเนี่ย ตอนแรกกะเตรียมชุดลงบอสด้วยนะ ไอ้นี่มันก็700กว่าโหแรงสู้ไอ้พวกนี้ไม่ได้1,064
เดี๋ยวมายัง
ไอ้หนึ่ง สักครู่เลือกของแบบ
เดี๋ยวกูไม่มีเพื่อนมึงนะ
อ้าวเหรอ พิมพ์จุดดิ
เออ อือฮะ
อ่ะ ชวน ตอนเนี้ยกิมมีมีบวก10นี่กูนี่โยนทิ้งไว้ข้าง <laughs> ถนนเลยเนี่ย
จัดไปเลย
มันไม่แรงอ่ะ อันนี้ไม่แรงอ่ะ Revenger Beamer
เฮ้ มันคอยดูกูดีๆด้วยนะกูชอบแบบยิงสไนเพลินๆอะไรประมาณนี้ ไม่ค่อยออกมาหรอก ซูมอย่างเดียว
โอ้โห เสียดาย อีกนิดนึง เฮ้ย เดี๋ยวนะเอ้ากระบอกนี้กูได้มา2อันแล้วเนี่ย
นักซูมเลย
เออเรากูมี 2อันอยู่แล้ว
เนี่ย หาแรกรหัสสายสไนครับ อย่าดู ตัวมัน ปืนบอส5บอส บอสเวล1อีกแล้วก็ดาบเอ้ยมีดบวก5 อู้ไร้สาระมาก
ต้องดู skill ด้วยมี skill บอสหรือเปล่า ตัวมึงของมันเยอะไง
ช่างแม่ง
เปิดเรื่องของดี
เออใช่
สารรู้เปล่าที่จริงมันจะมีของ
loading
มึงรู้เปล่ามันจะมีของในกล่องเก่าอ่ะ กล่องเก่าของแม่งดีว่ะ ของแม่งยิงแรงนะเว้ยกล่องเก่า
กอล์ฟจ๋า loading สองตัวไม่คิดจะเครียดอะไรมั่งเลยเหรอคะ
ฮะ โอ้โห loading ไปจบละ โอ้ย FPS ตก โอ้ย frame rate ตก frame rate ตก โอ้โห โอเค หยุดอัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า frame rate ตกนะ โอเค